สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองนะคะ และเด็กๆทุกคนเลยนะคะ เราก็จะมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในชั่วโมงวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะเป็นเรื่องท้องฟ้าบ้านเรานะคะ เด็กๆจะสังเกตไหมคะว่า ไม่ว่าเราจะอยู่บริเวณไหนของโลกนี้นะคะ เราก็จะมองเห็นวัตถุบนท้องฟ้านะคะ และวัตถุบนท้องฟ้าที่เด็กๆเห็นนะคะ ในเวลากลางวันและกลางคืนจะไม่เหมือนกันนะคะ วันนี้ครูแพรวก็มีคลิปเพิ่มเติมนะคะ จากเนื้อหาของเรานะคะ มาให้เด็กๆนะคะ ได้รับชมนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยค่ะ
สวัสดีครับน้องๆ น้องๆ เคยสังเกตไหมครับ ว่านอกจากพื้นดินที่เรายืนอยู่ น้ำที่เราใช้อยู่ทุกวัน และอากาศที่เราหายใจแล้ว สิ่งที่เรามองเห็นทุกวันนั้นยังมีอะไรอีกบ้าง
บ้านครับ
คนค่ะ
ท้องฟ้าครับ
ใช่แล้วครับ อีกสิ่งหนึ่งที่เรามองเห็นอยู่ทุกวันก็คือ ท้องฟ้า แล้วน้องๆ เคยสังเกตกันหรือเปล่าครับว่า ท้องฟ้าที่เรามองเห็นกันอยู่ทุกวัน มีลักษณะอย่างไร และบนท้องฟ้ามีสิ่งใดอยู่บนนั้นบ้าง เรามาทำกิจกรรมกันสักเล็กน้อยก่อนนะครับ แล้วพี่จะพาไปรู้จักท้องฟ้ากันครับ
นักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋ว
เรามาทำกิจกรรมที่มีชื่อว่า ท้องฟ้าของฉันกันครับ ให้น้องๆ วาดรูปท้องฟ้าที่น้องๆสังเกตได้ให้พี่ดูหน่อยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มวาดได้เลย แล้วก็อย่าลืมระบายสีให้สวยงามด้วยนะครับ ระหว่างที่พี่รอน้องๆวาดภาพระบายสีอยู่นั้น พี่ก็แอบไปวาดของตัวเองมาบ้างครับ นี่ยังไงล่ะครับ ภาพท้องฟ้าที่พี่สังเกตเห็น วาดรูปเสร็จแล้ว เราลองไปรู้จักท้องฟ้ากับบทเรียนที่พี่นำมาฝากกันเลยดีกว่าครับ วันนี้พลอยออกมาเที่ยวต่างจังหวัดกับครอบครัว เมื่อไปถึงที่หมาย พ่อและพลอยช่วยกันกางเต็นท์ที่พัก ส่วนแม่ก็เตรียมของสำหรับทำอาหารเย็น วันนี้เราออกมาเปลี่ยนบรรยากาศเที่ยวกันแบบกางเต็นท์พลอยชอบหรือเปล่าจ๊ะ
ชอบค่ะ หนูตื่นเต้นมากเลยค่ะ อยากให้พ่อพามาเที่ยวแบบนี้บ่อย
ได้สิจ๊ะ ถ้าว่างพ่อจะพามาบ่อยๆนะ เดี๋ยวคืนนี้พ่อจะพามาดูดาวด้วยนะลูก
ๆ ดูดาวเหรอคะ ตื่นเต้นจัง
เอาล่ะ ตอนนี้เราไปกินข้าวแล้วก็อาบน้ำกันก่อนดีกว่านะ
ค่ะ พ่อ
ตกกลางคืนพ่อก็ชวนพลอยกับแม่ออกมานอนดูดาวกันที่ข้างเต็นท์
ที่นี่มองเห็นดวงดาวชัดจังเลยนะคะพ่อ
ใช่แล้วล่ะ ที่เรามองเห็นดาวชัดก็เพราะว่าที่นี่ไม่มีตึกสูงมาบดบังยังไงล่ะ
หนูงงค่ะพ่อ
พ่อจะอธิบายให้ฟังนะจ๊ะ ท้องฟ้าที่เรามองเห็นกันอยู่ ถ้าหากเราลองออกไปยืนในที่โล่ง แล้วเงยหน้าขึ้นไปมองท้องฟ้าที่เราเห็น ก็จะมีลักษณะเป็นครึ่งทรงกลม แล้วพลอยเคยสังเกตบ้างไหมว่าบนท้องฟ้ามีอะไรอยู่บ้าง
หนูเห็นดวงอาทิตย์แล้วก็ดวงจันทร์ค่ะ
ใช่แล้วจ้า ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์เป็นสิ่งที่เรามองเห็นได้บนท้องฟ้า นอกจากนี้ก็ยังมีเมฆแล้วก็ดวงดาวด้วยนะลูก ท้องฟ้าที่เรามองเห็นดวงอาทิตย์แล้วก็เมฆ เราเรียกว่าท้องฟ้าเวลากลางวันนะลูก ท้องฟ้าเวลากลางวันจะสว่างสดใส เพราะได้รับแสงมาจากดวงอาทิตย์ ส่วนตอนนี้ที่เรานอนมองกันอยู่เป็นท้องฟ้าเวลากลางคืน เราจะมองเห็นดวงจันทร์และดวงดาว แต่ท้องฟ้าที่เราเห็นจะมืด เพราะไม่มีแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ส่องมา
หนูเข้าใจแล้วค่ะพ่อ
ช่วงนี้ชี้แนะ
เมฆเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติเกิดจากละอองน้ำที่รวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อนลอยตัวอยู่ในชั้นบรรยากาศ
นักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋ว
หลังจากที่น้องๆรู้จักกับท้องฟ้ากันไปแล้ว พี่ก็มีกิจกรรมมาให้น้องๆทำนะครับ กิจกรรมนี้มีชื่อว่าท้องฟ้าของฉัน ให้น้องๆเลือกสิ่งที่น้องๆสังเกตเห็นจากท้องฟ้าในเวลากลางวัน มาใส่ในภาพที่กำหนดนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้ว ให้น้องๆสังเกตท้องฟ้าตอนกลางคืน แล้วนำสิ่งที่น้องๆสังเกตเห็นมาใส่ในภาพที่พี่กำหนดให้ พร้อมแล้วไปเริ่มทำกันเลยครับ เรามาทบทวนเกี่ยวกับเรื่องของท้องฟ้าสักนิดนะครับ ท้องฟ้าที่เราเห็นอยู่ ถ้าหากเราออกไปยืนในที่โล่ง เราก็จะมองเห็นท้องฟ้ามีลักษณะเป็นครึ่งทรงกลมครอบแผ่นดินไว้ โดยท้องฟ้าเวลากลางวัน เราจะสังเกตเห็นดวงอาทิตย์และเมฆอยู่บนท้องฟ้าครับ ส่วนท้องฟ้าเวลากลางคืน เราจะสังเกตเห็นดวงจันทร์และดวงดาวครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
เอาล่ะครับน้องๆ เรามาทบทวนความรู้กันดีกว่านะครับ ให้น้องๆ เลือกคำตอบให้ถูกต้อง ถ้าพร้อมแล้วไปดูข้อแรกกันเลยนะครับ ในตอนกลางคืน ท้องฟ้าจะมืด สิ่งที่เราสังเกตเห็นได้บนท้องฟ้าก็คือ ดวงจันทร์และดวงดาว ในตอนกลางวัน ท้องฟ้าจะสว่าง สิ่งที่เราสามารถสังเกตเห็นได้จากท้องฟ้าในตอนกลางวันก็คือ ดวงอาทิตย์และเมฆครับ ท้องฟ้าที่เราสังเกตเห็นจะมีลักษณะเป็นครึ่งทรงกลมเมื่อเราออกไปยืนสังเกตในบริเวณที่โล่ง เมฆเกิดจากละอองน้ำที่รวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อนลอยตัวอยู่บนท้องฟ้า แสงสว่างจากดวงอาทิตย์ทำให้ท้องฟ้าที่เรามองเห็นในตอนกลางวันและกลางคืนแตกต่างกัน คือ กลางวันจะสว่างสดใส เพราะได้รับแสงมาจากดวงอาทิตย์ และกลางคืนจะมืด เพราะไม่ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ครับ วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ กลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้บ๊ายบายครับ
อ้าว เป็นไงบ้างคะเด็กๆ จากที่เราได้ชมคลิปวิดีโอไปแล้วเมื่อกี้นะคะ เด็กๆจะสังเกตแล้วนะคะว่าท้องฟ้าในเวลากลางวัน และท้องฟ้าในเวลากลางคืนนะคะ จะต่างกันและต่างอย่างไรนะคะ ท้องฟ้าในเวลากลางวันนะคะ จะสว่าง เพราะว่าในเวลากลางวันนะคะ เราจะได้รับแสงจากดวงอาทิตย์นะคะ ส่วนท้องฟ้าในเวลากลางคืนจะไม่ได้รับแสงนะคะจากดวงอาทิตย์ทำให้ท้องฟ้าในเวลากลางคืนนะคะ มืดนั่นเองนะคะ แต่ในเวลากลางคืน เราจะมองเห็นนะคะ บางคืนเราจะเห็นดวงจันทร์นะคะ บางคืนเราก็จะเห็นดวงดาวบนท้องฟ้านั่นเอง แต่ในเวลากลางวันนะคะ สิ่งที่เรามองเห็นนะคะ ก็คือดวงอาทิตย์นะคะ ในเวลากลางวันและก้อนเมฆนั่นเองนะคะทีนี้นะคะจากชั่วโมงนี้นะคะครูแพรวก็จะขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เราจะมาเจอกันใหม่นะคะ ในชั่วโมงหน้านะคะสวัสดีค่ะ